Vstarcam CS เก้าเก้าห้า M นะครับ เป็นกล้องที่เน้นเรื่องระบบตรวจจับควัน กลิ่นควัน กลิ่นแก๊สนะครับ กล้องรุ่นใหม่จาก Vstarcam เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะ กดติดตามไว้นะครับ เป็นรุ่นใหม่จากค่าย Vstarcam เดี๋ยวผมจะ test ด้วยว่ามันตรวจจับแบบไหนอะไรยังไงนะครับ นะครับ จะเก่งเรื่องระบบตรวจจับควันนะครับ ระบบตรวจจับแก๊สประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง test นะครับ โดยการยิงแก๊สไปที่ตัวจับควันที่ตัวกล้องดูจะมีเสียงร้องไหมครับ อ่า นี่นะครับ ตัวจับกลิ่นแก๊สด้วยนะครับ กลิ่นแก๊สจากไฟแช็กนี่ก็มีเสียงเตือนทันทีนะครับ นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับจะอยู่ตรงนี้นะ ตรวจจับควัน ตรวจจับแก๊สนะครับ ใช้งานได้จริงนะฮะ